ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเตี้ยน้อยคูโบต้าซิ่ง chanel ครับ วันนี้ก็ ประเดิมโรตารี่ลงปั่นนา แปลงแรกของปีครับ เจ้าภาพ ฟ้าว ก็สิปั่นทางยาวก่อนเนาะครับ เจ้าภาพเพิ่นว่าถ้ามันละเอียดก็เอารอบเดียวถ้าบ่ละเอียดก็สองรอบว่าซั่น ตามใจเจ้าภาพ เจ้าของนาว่าจักวานให้นกจักว่าวาน จังไดว่าซั่นมันสิมีอันฝนตกมาห่ำมาโห้ยว่าว่าซั่น มื้อนี้ก็สิ ปั่นอยู่สองแปลงครับ แปลงนี้ แล้วก็ แปลงนี้ครับ มันก็สิมีน้ำอยู่เป็นจุดเป็นจุดเนาะ เจ้าของนาเพิ่นเลยต้องการ หว่านแต่หัวปี ปั่นรอบแรกก็น่าจะเป็นไฮ่หนึ่งเนาะ ก็จะบ่ไหวจะเน้นรอบเอา อย่างไรก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ ฝากกดติดตามน้ำแน่ สำหรับผู้ที่ชื่นชอบรถไถ เอฟ ซี ที่มักเบิ่งรถไถ กดติดตามกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจกดแชร์ อยู่ไกลบ่ได้ครับง่ายหลาย คลิปนี้ก็ส่ำนี้แล้วครับ ขอบคุณครับสำหรับผู้ที่ ติดตาม ผู้กดไลค์กดแชร์ผู้ชม ทุกท่านขอบคุณครับ